วินาทีคุณยายได้เจอหน้าหลานสาวน้องเอลิเซีย รังษีสิงห์พิพัฒน์ครั้งแรก นับว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อเช้าวันนี้นางเอกสาวอย่างแพทริเซีย กู๊ดคลอดทายาทหมื่นล้านน้องเอลิเซีย แล้วขาวอมชมพูจำมามากท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม โดยงานนี้เธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า Welcome to the world, Alicia, our sweet baby girl, born on the sixteenth of June at sixty-eight weeks plus two days. We are so grateful to hold you healthily in our arms. น้องเอลิเซียมาแล้วค่ะทุกคนป๊าป๊าตั้งชื่อให้คล้องจองกับมามิเลย หนูเกิดวันที่ สิบหกจุดศูนย์หกจุดหกหก ทำน้ำหนักได้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แล้วตอนนี้หนูกินเก่งนอนเก่งสุดๆเลยค่ะ อีกทั้งงานนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวินาทีคุณยาย หรือคุณแม่แพทริเซียได้เจอหน้าหลานสาวน้องเอลิเซีย รังษีสิงห์พิพัฒน์ครั้งแรก โดยคุณยายได้โพสต์ข้อความระบุว่า เด็กหญิงเอลิเซีย รังษีสิงห์พิพัฒน์มาแล้วค่ะ ยายดีใจที่สุดที่ได้เห็นหนูครั้งแรก ขอให้เป็นเด็กเลี้ยงง่ายๆ และสุขภาพแข็งแรงค่ะ สิบหกทับศูนย์หกทับหกหก